เป็นกระแสร้อนในโลกออนไลน์มาสักพักหนึ่งแล้วค่ะ หลังจากที่นางงามสาวแบมไพลินได้ออกมาประกาศสละตำแหน่งพร้อมคืนมงกุฎมิสแกรนด์ระนอง และเมื่อวันที่ 30 มกราคมที่ผ่านมาค่ะ แบมได้ออกมาเปิดเผยเหตุผลการสละตำแหน่งว่า ตอนนี้กำลังตั้งท้องลูกคนแรกกับแฟนหนุ่มนักธุรกิจค่ะ และในเวลาต่อมาค่ะ เมื่อวันที่ 31 มกราคม 2567 ก็ได้มีเพจดังออกมาแฉว่า ฝ่ายชายนั้นมีครอบครัวอยู่แล้ว พร้อมระบุว่าภรรยาของเขาเตรียมหอบลูกไปอยู่ต่างประเทศแล้วค่ะ ซึ่งแฟนของแบมไพลินนั่นก็คือแม็กนภวิทย์ประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายการตลาดทายาทรุ่นที่ 2 ผู้บริหารรุ่นใหม่ของบริษัท Happy MPM ธุรกิจอาหารเพื่อสุขภาพและความงามค่ะ โดยแม็กนภวิทย์ค่ะมีฝาแฝดนั่นก็คือมิกนภวัฒน์นั่นเองค่ะ ขณะที่แบมค่ะได้ออกมาชี้แจงถึงเรื่องราวดังกล่าวว่า เรารู้ตั้งแต่แรกแล้วว่าเขามีลูก เขายังคงทำหน้าที่พ่อที่ดีที่สุด เราเข้าใจแบมเป็นคนรักเด็กมากๆ ไม่ว่าวันนี้เขาจะมีลูก10 คน แบมได้เลือกแล้วกับในสิ่งที่มันผิดพลาดมา แต่แบมก็ไม่ได้มองว่าวันนี้ที่แบมมีมันคือความผิดพลาด แต่เป็นสิ่งที่แบมเลือก แบมไม่รู้อนาคตข้างหน้าเราจะยังอยู่ด้วยกันหรือเปล่า แต่วันนี้ที่เลือกคือสิ่งที่กำลังจะเกิดมาแค่นั้นเอง แบมรู้ว่าเขามีลูกเล็ก2คนที่ต้องรับผิดชอบเลี้ยงดู ที่ต้องไปเจอทุกอาทิตย์ และยืนยันว่าไม่ได้เกิดมาเป็นเมียน้อยของใคร สิ่งที่แบมเลือกอยากให้ลูกแข็งแรงที่สุด ด้านแม็กระบุว่า ตอนนี้โฟกัสดูแลลูกที่กำลังจะเกิดขึ้น ส่วนลูกอีก2คนก็จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุด หวังว่าทุกฝ่ายทุกคนจะเข้าใจหาทางออกได้ และยืนยันว่าแบมไม่เคยเข้ามาเป็นมือที่3 สิ่งที่เกิดขึ้นกับสิ่งที่ทางแม่ของลูกเขาอาจจะออกมาชี้แจงหรืออะไรก็แล้วแต่ มันคือความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนจากตัวแม็กเอง แม่ของลูกกับแม็กเราไปต่อกันไม่ได้มานานมากๆแล้ว และผิดที่ตัวของแม็กเองที่ยังไม่ชัดเจนกับทางนั้นค่ะ